อ่ะมาดูอีกแบบหนึ่ง เปลี่ยนชนิดกระสุนเมื่อพ้นระยะยิงอ่ะมาดู เมื่อมีลูกปลายหนึ่งนัดอยู่ในรังเพลิง ลูกปลายอีกจำนวนหนึ่งอยู่ในหลอด แต่มันไม่เต็มหลอดมันยังพอยัดกระสุนเข้าไปได้อีกอ่ะมาดู เมื่อเราลั่นไกออกไป โป้งลูกปลายกระจายบนพื้นแล้วไม่ถูกเป้าหมายมันไกล เราก็จะเปลี่ยนเป็นลูกโดด รอบแรกที่เราทำเราเอาลูกโดดเข้าทางนี้ รอบนี้เราจะเอาลูกโดดเข้าทางนี้เพราะว่ามีพื้นที่เหลืออยู่ในหลอดลูกโดดใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราจะคัดลูกปลายออกมาเก็บเอาไว้ ลูกโดดเอาเข้าไปแล้วเราคัดลูกปลายออก เก็บเอาไว้แล้วก็ปล่อยลูกโดดเข้าไปแล้วก็ยิงต่อ โป้งลูกโดดคัดออกลูกปลายป้อนเข้าเราลูกโดดนัดใหม่ขึ้นมาใส่เข้าไปแทน แล้วคัดเอาลูกปลายเราออก แล้วก็ป้อนลูกโดดเข้าไปเราต้องเก็บลูกปลายไว้อย่าคัดทิ้ง ยิงออกไปใหม่เหมือนเดิมลูกโดดใส่เข้าไป คัดลูกปลายออก แล้วก็ยิงออกไป ถ้าเราคัดทิ้งเราก็ต้องไปหาอีกเพราะฉุกเฉินมามันต้องใช้ ลูกโดดใส่เข้าไป แล้วก็คัดลูกปลายออก ป้อนลูกโดดเข้าไปเก็บลูกปลายเอาไว้แล้วก็ยิงต่อ อ่ามีอยู่เท่านี้ you know ถ้า you know ก็โอเค จบ